โอ้ยเอามีดอันนั้น ซ้ำตายหมดแหละมัน เอามีดคมๆนะตัดจุดตัดจุดนะ
มันเห็นอะไรแต่มันขาดเนาะเออมันขาดไป
ตัดจุดตัดจุดบอก
นั่น
เดี๋ยวอันนี้เราต้องนี้ก่อนเนาะ
โอ้มันรู้มันโป่งแล้วจับ
อ่ะ
น่าจะแตก
นี่บ่มี
มา
บ่มีบ่มี
อุ้ย
รวมพลังรวมพลัง ลุยเข้ามาลุยเข้ามา
10 บาท20 บาทจ้า 20 บาทจ้า
แต่วัยรุ่นเนาะ มีแต่สาวๆวัยรุ่นนะเนี่ย
อุ้ย ทำไมเราไม่เจอเห็ด ทำไมเราไม่เจอเห็ดเพาะ
มันไม่ใช่เห็ดป่าล้างมันจะมีแบบนี้
ขุดขนาดนี้ยังไม่เจอเห็ดเพาะอยู่
อุ้ย
ลุยเข้าไปลุยเข้าไป
อันนี้เราตัดเยอะเลย
ไหนใบกล้วยนี่ทำไมไม่ตัดให้หมด
จ้าจ้าเดี๋ยวจ้า
อันนี้คือเขาเรียกหญ้าคาบอก
เพราะว่ามันหักที่นี่รากเยอะแยะเลย
โอ้ โหปูแข็งแรงมากเลย
มันขึ้นเองเหรอย่าเนี่ย
เออขึ้นเองเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรอยู่คนละที่กัน
เราก็จะไปเกี่ยวหญ้าแล้วมัน
เราก็เก็บไว้ เราก็ตัดไปไว้ทำไอ้นั่นเนี่ย
จอบเขาไม่ถือเอา
ทำหลังคา
ทำหลังคา
แล้วตัดไปทำเองเลย
โอ้ยพริกตรงนี้งามมากเลย
มันไม่ได้เยอะ
มันไม่เยอะพอป่ะ
นี่คือต้นรากของเขา
มันไม่เยอะพอ
ต้องเอาออก
นี่เราต้องพ้นดีนะเนี่ย มะเขือยาก
ดึงไปนะ ดึงไป
คนเราจะได้กินนี่
ดึงไป
โอ้
โอ้โห
โห อ้าวตัวนี้มันไม่ขาด
โอ้พี่แอนระวังนะ
เออ
มาแรงไฟ
ระวังงูด้วยนะมันรกมากตรงเนี้ย
มาแรงไฟเสีย
ดูดีๆระวังงู
เราตัดที่ใบนี้บ้างนะ
โอ้ย ไม่ดึงมันไม่ขาดเลย
แล้วก็มีกิ่ง คนละชุดคนละชักคนละชักคนละชุดเลยละ
เลยมันก็ไม่เข้า
นะ
มีน้อยได้อะไรก็หาลูก
นี่ไง นี่ลูกนี่เขามารุมมาตุ้มกันตรงนี้ลูก
ป้าแอนขุดพริกเสร็จแล้ว
มาเข้ามารุมมาตุ้มกันตรงนี้
เดี๋ยวน้องดูเห็ดเพาะตรงนี้
รู้จักเห็ดเพาะด้วยเหรอ
น้องดูเห็ดเพาะตรงไหน
รู้จักเห็ดเพาะเขาด้วย
เออ
ดูเห็ดเพาะตรงนั้นได้ไหม
รู้จักเห็ดเพาะด้วยเหรอ
ไปบ้าน
ไม่หรอก
แล้ว
ดูเห็ดเพาะ
ไปดูเห็ดเพาะ ปีนี้แหละไอ้ต้นโน้นแหละที่ป้าเขาลาดไว้อาจจะขึ้นไม่เกี่ยว
มันออก มันอยู่โคนต้นกะเพราเนี่ย
น้ำเจอแล้ว
เนี่ยตัดไปกะเพราออกแล้ว
ฮะ
เด็กๆนะ
โอ
มาย่าจะนี่ย่าจะหอนเอาเด็ก
้เด็ดพริกเอาไปให้ใคร ไปให้ใครทำกับข้าว
ไม่ปอ
เดี๋ยวให้ใครลูก
จะไม่ปอก ให้มันปอ
อืม
โอ้
โทรศัพท์มันทำไมพูดขาด
โอ้จ้ะ
ใครอยากกินพริกกระเด็ดซะ
แขน
มันก็ขึ้น
แตกแล้วมันตาย
ปุ๊ชอบแขน
นี่ชอบนึกว่ามันจะไม่บาดโอ้ยบาดเลย
นั่น
อะไร
นั่น
ยาคาบาดมือ
นี่
ยาคาบาดจริงๆยา
แล้ว
อืม
คามันคมเด้
เออ
มันคม
เดี๋ยวอสมโทรเรียกเจ้าหน้าที่ก่อนเด้อ
อ้าวบาดพี่น้องเอ้
บาดแล้วผม
อืม
ยครับ
บาดแล้ว
เอาเลย ยาก็เป็น
โอ้ย ต้นเข้าไปเลยดิ
ยาคาบาด เจ็บมือละบุ
เยี่ยมบ่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโล่งเลยพริบตาเดียว
เป็นเรื่องยาต้องขุดรากออกนะ
ฮะ
ต้องขุดรากออกเราต้องเอาหญ้าคิ้วมาใส่เลย
ยาละคิ้วบ่
ยาดอกคิ้วมาให้นะ
อันนี้
ทำไมห้ามเลือดอ่ะ
ไม่แม่น
อ้าว
อันนึงนะเนี่ยนี่
อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อันนี้
อันไหนจ้ะ
ยาต้นสิวไม่ได้บ้านพระโอมอยู่แต่โอ้เจ็บเลย
ไม่มี
เอาเนี่ย
บ่แม่น
อันเดิมนั่นแหละ
บ่แม่
ไปน้องหมา น้องหมา
นี่หยัง
ตรงนี้
เดี๋ยว
ไปเอาหญ้าดอกผิวใส่แผลก่อน
จ้า จ้า
เกิดอะไรขึ้นแล้ว
มาคนตรงนี้ให้หน่อย
อืม
ฮะ
ยาโดนไอ้นั่นแล้ว
โดนยาบาด
ย่าโดนบา
โดนยาบาดแล้ว
โดนยาบาดโอเคนะฮะมา
เราก็ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ปุ๊มาเข้ามาครับเฟรม
เดี๋ยวนะ ดูก่อนสำหรับอะไร
มามินน้อยครับเฟรมลูกครับเฟรม
มาเร็ว
ค่ะก็
ไม่ได้มันเป็นมะเขือดีนะดูดิ
อายามา
มา
ยังเลยนะยังห้า
อามินโชว์
มันเป็นมะเขือ
อยู่เลย
โชว์
เดี๋ยว
ดีนะ
ยังได้ห้าเอง
กล้องเราอยู่นี่
เหรอ
ไม่คนตรงนี้หน่อยนะ
เออ
เอาไปนู่น
เหรอ
เนี่ยมันเป็นมะเขือ
บอกเอาไปนู่นมัน
โซเซกันไป
ดีนะเนี่ย
จะไม่ได้อยู่
อ่ะมา
นี้
เป็นนะ
ครับเฟรมครับเฟรมถ่ายภาพถ่ายภาพ
ไปเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไว้ตรงนั้นก่อน
ถ่ายภาพ มา
เดี๋ยวเอากล้องไปรวมกันก่อน
มินน้อยอยู่ตรงนี้นะลูกนะ
พัฒนา
ใช่
พื้นที่
อย่าตั้งกล้องอย่าตั้งกล้อง
มาตั้งยังมา
ไปเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวน้ำกด
ได้เลยค่ะมินน้อยไปอยู่ตรงนี้ลูกมินน้อยไปอยู่ตรงนี้เร็ว
โอ้ย่า
ยืน
เร็วเร็ว
กินแกงแตงนะ
เหรอ
ใส่ใบเนี้ยใ
แกงบ่
กินได้ด้วยเหรอแกงแตงเหรอ
บหัวละพาใส่ใบไอ้นั่นใบดังรัก
ไป
ไปจ้า
เดี๋ยว
กล้องเรายังอยู่ไหมกล้องเรายังมีชีวิตอยู่ไหม่
อยู
อ่ยู่
โอเค
ก็ยังมี
ถือ
ไม่ได้
ชีวิตอยู่เนาะ
ถือด้วยถือด้วย
เลือกมาทางนี้สิ
ถือด้วย
เอาของใครของมันอุปกรณ์ใครอุปกรณ์มันเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวของค่อยไม่อยู่
มามินน้อยมาอุปกรณ์มินก็มาลูก
ฮะ
ของค่อยไม่อยู่
หมดแล้วบอกมา มิน
มิ้นมาแล้วถ่ายรูปแล้วเขาจะไปแล้วเนี่ย
มานี่ก่อน อ่ะเอามาพริกมาเอาพริกมามาพริกมาโชว์ให้ FC ดูเร็วๆเออมาปลูกพริก
เดี๋ยวแสบมือเด้อเดี๋ยวแสบมือ เอออ่ะปลุกดิ อ้าวยกมือเร็วหันกล้อง
โอ้ยอย่ามาปลูกพริกบ่เนี่ย
เร็ว อ่ะ
นู่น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 
หนึ่งสองสาม
ดูคลิปดูคลิปดูคลิป
เอ๊
เย้
อ่ะย่าไปพูด
อ่ะ พูด
ค่ะก็เราก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาพัฒนาตรงที่หน้าร้าน เตี๋ยวสมพรปากนะคะเรา
ค่ะ
ข้างรั้วบ้าน
ลุงป้าไม่อยู่นะคะลุงป้าไม่อยู่แล้วแต่เราก็
เราก็
ทำที่เราทำได้เนาะพัฒนาพื้นที่
เรา เราก็พัฒนารั้วกินได้ของเราเอ๊พริกก็มีนะคะ
มีแต่ผลออกเยอะมากเลย
ได้
เห็นไหมค่ะ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ้าว
มิน้อย
ค่ะ
มินน้อยยังไม่ได้พูดเลย
มิน้อยยังไม่ได้พูดมิน้อยพูดหน่อยมิน้อยพูดหน่อย
อามินาว่ายังไง มินาก็มีส่วนร่วมนะคะ คุณลุงพลป้าแตน
bye bye ด้วย bye bye
เดี๋ยว
เอ๊
เอ
เอ๊
สวัสดีครับ
๊สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะโอ้ย
แต่มันยังไม่ถึง8นะ
ยกด้วย
บอก ไม่ของเราน่าจะเกินแล้ว
มันได้คนละ6 เอง
เออ
มันได้คนละ6 นาทีเองนะ
เหรอคลิปสองบอก
เออ
เออใช่ใช่ไม่เราบิวต่อ
นี่อ้าวของค่อยไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย
ระวังระวังระวังปิดก่อนระวังนะคะ FC
ไปเอาอันนั้นบอกให้เราไปเอาห้อง
ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
มันดีงามงามอยู่
เออลงคลิปถึงจะ
นี่ค่ะ
ลงคลิปจะก่อนบอก
บรรยากาศดีมากเลยท้องฟ้าครึ้ม นะ ว้าบรรยากาศเป็นใจ นะทุกคน นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากเลยนะคะร่วมแรงร่วมใจแป๊บเดียวนะคะ โล่งสะอาดนะคลิปนี้สวัสดีค่ะ